โลก online นั้นก็ทำให้วิถีชีวิตหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนไปนะคะ ซึ่งก็รวมไปถึงพฤติกรรมการอ่านหนังสือหรือว่า cartoon ซึ่งมีคนนิยมอ่าน online กันมากขึ้น ช่องทาง online ก็ยังกลายเป็นช่องทางที่เป็นที่แจ้งเกิดของนักเขียนรายใหม่ ๆ ด้วยค่ะ ซึ่งที่ indonesia ตอนนี้ความนิยมใน cartoon online สัญชาติ indonesia ก็กำลังเพิ่มมากขึ้นเรื่อย ๆ นะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มนักอ่านอายุน้อย และ cartoon อิงประวัติศาสตร์อย่างเรื่อง nusanta ranger ก็ยังทำให้เด็ก ๆ รุ่นใหม่ ได้ซึมซับประวัติศาสตร์ indonesia ไปในตัวด้วยค่ะ
nusanta ranger คือ cartoon online ที่สร้างสรรค์โดยทีมงานชาว indonesia ที่กำลังได้รับความนิยมในกลุ่มเด็กรุ่นใหม่ของ indonesia ทีมผู้สร้างสรรค์ cartoon เรื่องนี้ได้ร่วมพบปะพูดคุยเพื่อบอกเล่าเรื่องราวเบื้องหลังความสำเร็จของ cartoon online เรื่องนี้ ระหว่างนิทรรศการวัฒนธรรมป๊อปในกรุงจาการ์ตาท่ามกลางบรรดาแฟน cartoon หลายร้อยคนที่มาให้กำลังใจ nusanta ranger เป็นเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่ indonesia 5 คนที่ต่อสู้กับปีศาจร้าย สิ่งที่น่าสนใจคือชื่อของตัว cartoon แต่ละตัวรวมทั้งอาวุธที่ใช้ล้วนแล้วแต่สร้างขึ้นโดยอ้างอิงจากวัฒนธรรมและประเพณีของเกาะใหญ่ทั้ง 5 เกาะของประเทศ รักกาวิราประโกโซมีความหมายว่านักรบผู้กล้าหาญในสำเนียงชวาคานายามูเทียคือไข่มุกในสำเนียงอาเจบนเกาะสุมาตรา และริมบ้าคาลามาทานาหมายความถึงป่าเขตร้อนบนเกาะบอร์เนียว ส่วนซูเปอร์ฮีโร่อีก2ตัวคือรินาตาโมโกกินตาซึ่งเป็นชื่อมาจากสกุลที่ใช้กันแพร่หลายบนเกาะสุลาเวสีส่วนจอสซาเป็นชื่อที่ได้แรงบันดาลใจมาจากนักเรียนมัธยมปลายบนเกาะปาปัวที่เคยชนะรางวัลฟิสิกส์โลกเมื่อปี 2004 เรื่องราวใน cartoon ยังนำเอาเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ indonesia มาผสมผสานเช่นเหตุการณ์ภูเขาไฟโทบาบนเกาะสุมาตราระเบิดอย่างรุนแรงและการเรืองอำนาจของอาณาจักรโบราณมัชฌิมปาหิต cartoon online เรื่องนี้เริ่มเปิดตัวเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยตอนใหม่จะอัปโหลดทุกๆวันที่ 1 และ 15 ของเดือน ทีมผู้สร้างโปรโมท cartoon ผ่านช่องทาง Twitter และสื่อสังคม online เว็บไซต์ต่างๆ ผู้สร้างสรรค์ cartoon เรื่องนี้คือชานีบุตรดีบันทิตาวัย 32 ปีซึ่งทำงานร่วมกับเพื่อนๆอีก 6 คน ชานีเป็นแฟนตัวยงของ cartoon มังงะ Action จากญี่ปุ่นแต่ก็รู้สึกว่าจำเป็นจะต้องสร้างซูเปอร์ฮีโร่ของ indonesia โดยใช้อิทธิพลจากวัฒนธรรมอันรุ่มรวยของประเทศขึ้นมาเอง
Nusanta Ranger dibuat karena kami merasa anak-anak sekarang itu kurang tokoh
ชานีบอกว่าเราสร้างนูซานทารังเกอร์ขึ้นเพราะเรารู้สึกว่าเด็กๆทุกวันนี้ไม่มี
superhero buatan Indonesia.
ฮีโร่ของ indonesia เอง
Makanya kami ingin menciptakan satu tokoh baru, satu tokoh yang bisa disenangi oleh anak-anak Indonesia.
เราต้องการเปลี่ยนแปลงความคิดนั้น และสร้างซูเปอร์ฮีโร่ตัวใหม่ๆที่ เด็กๆ indonesia จะรู้สึกเชื่อมโยงถึงได้ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์สำคัญของเรา
Itu aja sih.
นับตั้งแต่เปิดตัว cartoon เรื่องนี้ได้รับความนิยมแบบคาดไม่ถึง แต่ละตอนมีคนเข้ามาอ่านมากกว่า 2 ล้านครั้ง และตอนที่เพิ่งออกมาเมื่อเดือนกันยายน ก็สร้างสถิติคนเข้ามาอ่านมากถึง 6,500,000 ครั้ง แต่มีการประเมินว่าแฟนตัวจริงที่ติดตามอ่านเรื่องมีอยู่ราวๆ 200,000 คน และตัวเลขนี้ก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากผู้อ่านสามารถเข้ามาอ่าน cartoon เรื่อง nusanta ranger ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่ทีมจะหารายได้จากการขายสินค้าที่เกี่ยวกับ cartoon อย่างเช่นโปสเตอร์ เสื้อยืด สายรัดข้อมือ เข็มกลัด หรือว่าตุ๊กตากระดาษระหว่างการออกร้าน แฟนๆ cartoon ยอมรับว่าตัวละครและเรื่องราวใน cartoon กระตุ้นความสนใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของ indonesia ได้เป็นอย่างดี
Dengan konsep pop culture ini, anak-anak muda sekarang itu bisa belajar menerima
แฟน cartoon รายนี้บอกว่า cartoon online ใช้ประโยชน์จากวัฒนธรรมป๊อปเป็นสะพานให้เด็กๆ
adat Indonesia
ได้ เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรม indonesia ที่พวกเขาเคยคิดว่าเป็นเรื่องโบราณล้าหลัง
yang mungkin sebenarnya mereka agak mikir kampung.
ส่วนแฟนอีกคนนึงอยากจะให้ cartoon เรื่องนี้เป็นที่นิยมมากขึ้นนอกเหนือจากอินเทอร์เน็ต
Harapannya bisa lebih dikenal sama masyarakat ya, bukan cuma masyarakat di dunia maya doang, tapi di
นักเรียนคน นี้บอกว่าผม หวังว่า cartoon เรื่องนี้จะ ได้รับความนิยมมากขึ้น และไม่จำกัดเฉพาะใน
masyarakat umum,
โลก online แต่ว่าออก
mereka yang jarang
สู่สาธารณะ
di sosial media bisa tahu.
ที่ไม่สามารถเข้าถึงโลก online ด้วย ที่จริงแล้วมี cartoon indonesia online หลายเรื่อง แต่ว่า nusanta ranger เป็น cartoon เรื่องยาวเพียงหนึ่งในไม่กี่เรื่อง ที่ได้รับความนิยมอย่างสูง และตอนนี้เรื่องราวของ nusanta ranger ก็ยังคงหาอ่านได้ผ่านทางช่องทาง online เท่านั้น เพราะว่าผู้สร้างต้องการที่จะโปรโมทผ่านทางโซเชียลมีเดีย ซึ่งจะเข้าถึงกลุ่มผู้อ่านกลุ่มใหญ่ได้โดยตรงทันที cartoon ท้องถิ่น indonesia ได้รับความนิยมอย่างสูงในช่วงยุค 1960 ถึง 1970 ซึ่งเรื่องราวของ cartoon ขณะนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนิทานพื้นบ้านซูเปอร์ฮีโร่และเรื่องราวความดีความชั่ว แต่ว่าความนิยมใน cartoon ท้องถิ่น indonesia ลดลงอย่างรวดเร็วในยุค 1980 เนื่องจากการทะลักเข้ามาของ cartoon ฝั่งยุโรปอเมริกา และ cartoon ญี่ปุ่นในที่สุด แต่ช่วงปี 2009 cartoon indonesia เริ่มกลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง เพราะกระแสความสนใจในสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในประเทศ กุปต้ามเหนทราบรรณาธิการผู้ตีพิมพ์ cartoon M&C ใน indonesia ยินดีกับความสำเร็จของ cartoon online แต่ขณะเดียวกันก็มองว่ายังมีแฟน cartoon มากมายที่รอคอย cartoon ในฉบับตีพิมพ์
Komik cetak itu masih jadi holy grail. Orang masih pengen pegang fisik gitu ya. Ya entah apakah dari internet
กุปต้าบอกว่า แฟนๆยังคิดว่า cartoon ฉบับหนังสือเป็นของดีสำหรับพวกเขา
monitor capek matanya atau males
ผู้คนยังชอบการอ่าน
online dulu login segala macam
หนังสือ cartoon เป็นเล่มๆอยู่เนื่องจาก
gitu. Jadi mereka tetap masih ingin punya gitu.
หลายสาเหตุ บางทีการอ่าน online ก็ทำให้เหนื่อยล้าได้
Itu yang menyebabkan industri konvensional masih terus berjalan.
หรือบาง ครั้งก็ไม่อยากเข้าอินเทอร์เน็ตเลย ดังนั้นผู้เขียนก็ยังควรที่จะคิดว่าอุตสาหกรรม cartoon แบบดั้งเดิมจะยังคงอยู่ต่อไปได้อีกนาน แต่สำหรับชานีและเพื่อนผู้สร้างสรรค์ cartoon online nusanta ranger เห็นว่า cartoon ของพวกเขาเป็นมากกว่า cartoon online พวกเขาต้องการให้ชาว indonesia ภาคภูมิใจในวัฒนธรรม และอยากให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ค่านิยมของชีวิตผ่านประสบการณ์ที่แตกต่าง พวกเขาเชื่อว่า cartoon นั้นเป็นหนทางที่เหมาะสมที่สุดสำหรับพันธกิจเหล่านี้ เพราะธรรมชาติของ cartoon คือความเรียบง่าย และเป็นภาพที่เห็นได้ชัดเจน
Moralnya sih sebenarnya ingin memperlihatkan bahwa menjadi baik itu keren, bukan menjadi keren itu baik.
ซานีบอกว่า
Kami ingin menjadi menjadi role model untuk anak-anak ke depan bahwa
สารด้านคุณธรรมที่เราสื่อออกไปผ่านทาง cartoon ก็เพื่อแสดงให้เห็นว่าการทำดีก็เท่ได้แต่ว่าการทำเท่อาจจะ
bisa menanamkan apa ya, nilai positif buat anak-anak gitu,
ไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป เราต้องการให้นูซานทารังเกอร์เป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับเด็กๆ
menanamkan kebaikan.
เพื่อกระตุ้นให้พวกเขารับเอาค่านิยมที่ดีๆ และทำสิ่งดีๆ ให้แก่โลก ความนิยมของ cartoon online ใน indonesia ยังมีแนวโน้มสดใส และดูเหมือนว่าซูเปอร์ฮีโร่ของ indonesia จะได้พบกับการต้อนรับอย่างอบอุ่นอีกครั้งบนโลก online